สวัสดีค่ะวันนี้อีกหนึ่งร้านกาแฟนะคะ แถวแถวจอหอวิตรงนี้เขาทำใหม่ อันนี้เป็นหน้าร้านนะคะ ด้านในสวยมากทุกคน แล้วก็กาแฟอร่อยนะคะ ร้านนี้ ใคร อยู่แถวนี้มากันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันจ้า
อุณหภูมิร่างกายปกติ
นี่นะคะ ใส่รีวิว มาค่ะ นี่นะคะสามหนุ่มสามมุม
ของผม
ว่าสั่งอะไร ว่าสั่งอะไร
ส่วนของน้องเข้าใจเอง
<laughs>
อเมริกาโน่ไม่หวานเอาไหม
แพลวเหมือนกัน แพลวเหมือนบัสเลยค่ะ
อันนี้หักยอดผม
นี่นะคะ อ๋อ มีไอศครีมด้วย นี่ไงที่เขาขายที่เซ็นทรัลก็มี มีโค้ก มีอะไร มีอาหารนะคะ ตัวนี้ เบาๆ ราคาน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ใครอยู่แถวนี้มานะคะ นี่นะคะ เมนูน้ำ ไหนกายพี่ดูหน่อยสิ นี่ ชา
ชาเขียวเย็น
โอ้โห มีเยอะมาก
บางนอก
ของทาน อันนี้มีเยอะมาก รีวิวให้ <laughs> นี่เลยจ้ะ
คนละครึ่งนะครับ
มีคนละครึ่งด้วยเหรอ แทนจ่ายคนละครึ่งเหรอ
ช่วงนี้ยุคประหยัด
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราไปนั่งกันข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ หรือว่าใครมาประชุมนะคะ มีโซนโซฟา มีโซนนี้ด้วยนะคะ ไปแล้ว รีวิว2 นาทีพอ